สวัสดีครับทุกท่านทุกคนเนาะมากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
เห็นพี่ร้อนแล้วผมก็หนาวแล้ว
พี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะมีหลายๆอย่างพอนะ จำปลา แซ่บๆเหมือนกันพ่อแม่พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ
น้องปีมะนาวสวัสดี
ครับโต๊ะอาหารพ่อแม่พี่น้องอาหารลาว ข้าวเหนียว
สุกแล้วเนี่ย
เออลองชิมดู
ผู้เบา ผู้เบากินหัวปลา <laughs> เออต่อคนละต้มหัวปลาข้าวเหนียวกินได้เด้อพี่น้องนะพี่เล็ก นี่ก็เป็นซอยจ้ำเนาะ
ได้ไหม
ซอยจ้ำ บาซาบิ
วาซาบิ
ซูชิ <laughs> นี่ก็เป็นแก้วน้ำจิ้มมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก้วแก้วคมเนี่ยก้อยปลาเนี่ย ต้มปลาผักกระโดนเนาะผักหญ้าคาเกงกัน อันนี้กระโดนอ่อนๆด้วยพ่อแม่พี่น้องกินก้อยปลา มาเด้อมาเด้อ สดๆร้อนๆ
เดี๋ยวจะหาเห็ดแล้วบ่ายๆก่อน
อืม
บ่ายหรือยังวะ
ได้แล้ว
บ่ายแล้ว
ได้แล้ว
หั่นเห็ด
ลืมก่อน
เห็นไหมปลาสดๆมันอะไรนะ
มีกับน้ำเงี้ย
บ่ายนู่นแล้ว
กระโดนพ่อแม่พี่น้อง กระโดนยุบก้อยปลา มาเด้อมาเด้อนี่นะ
นี่อะไร เครื่องอะไร
อ่า เครื่องทอด พี่ต้อม
ข้าวเหนียว
ให้เพื่อนยืม
กินจะไปแล้ว
อิ่มนี่กิน นี่ไม่อิ่ม
มดชอบกระปุกออมสินอีกแล้วอะ
กินกระเพาะปลามาอีกเอ้ยก๋วยจั๊บ
ทำไมมันชอบจังวะ
เดี๋ยวไปดูรอบ
ก็เลยแม่มันให้มันกัดอยู่นั่นแหละกัดกัดเลยกัดเงินกู
ต้มหัวปลาไปเปื่อย
ผุเลยนะ
ฮะ
มันนี่เลยนะมันมอดเลยนะ
วิธีกินจ้อยจ้ำ
พี่อย่าให้หนูแกะอีกแล้วเหรอสั่งใหม่อีกแล้ว
นี่นะ
ของเราอะของพี่ก็คือขึ้นว่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้ว ไม่ค่อยมี
โอ้ตรงนี้ไม่ไม่เย็นเลยอะ
ร้อน
กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าจะข้าวเที่ยงข้าวเช้า
เมื่อวานที่มันขึ้นนะพี่โหผ้ากันเปื้อนด้วยแหละ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
แงะแล้วเหรอ
มันมันมดแบบพี่เล็ก
เฮ็ดนั่นพี่ทมอันว่าว่าจะไปสอนนั่นสอนปลาซิวบ่มาเนี่ย
ดูครับดูให้
ของพี่นกไม่มีอ่ะพี่นก
กลับไป
ทำไมของหนูมันชอบจังอ่ะมด
บ้านพี่นั่นก็
มันหวานเปล่า
ถ้าหนูแพ้หนูก็ได้สั่งใหม่เลย
ไม่มีบ้างโน้นมีบ้างไม่มีหรอก
ตังค์ยังพับไปด้วย
นี่เปล่าของมันหวานเปล่า
ไม่ใช่ มันอยู่บ้านมันไงตังค์พับอย่างเงี้ยมันก็ชอบอยู่ในหลีบตังค์อะ
ตามลืมตามลืม
เออ
ไม่มีหรอกมั้ง
แม่ดูไหม
เดี๋ยวไปเอาเอาไปง่ายกว่า
วิธีกินซอย
แล้วก็สั่งใหม่
ร้อนผมนี้เต็ม
อืม เพราะว่า
อืม
มันเป็นปวกนะ
เมื่อวานนี้เยอะเลยนะ
เหรอ
เมื่อวานนี้มดเยอะเลย
จุปลาด้วยอันจอน
ได้สั่งใหม่แล้วนะ
วิธีวิธีจุ
เมื่อวานกูนึกว่ารอบกูหายแล้วไอ้เหี้ย
แกะดีไหม
วิธีจุปลาเนาะเพื่อนพี่น้อง
แต่ก็กลัวเสียวอ่ะ
แบบ อาหารลาวกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
รู้ตามใจเองอ่ะแต่เอง
นี่วิธีจุปลา
ตั้งใหม่
ไม่ได้ทำอะไรนะสั่งน้ำกุ้งกับน้ำปู
อันนี้บ่แม่นจูเนื้อเด้อจูปลา
พี่น้องลองดูของพี่ดินะ
ครับมีหมดแดงเนาะจอน
ในน้ำปูพี่อะตักลองดูดิ
อืมผักนะ
นี่วิธีจูปลาเนาะ
ใครลาบอ่ะไอ้จอนเนี่ย
สอน
ด้วยจอน
อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ
อ๋อสุดยอดแล้ว
อร่อยแต่เราไม่เราเราไม่ค่อยเคย
อันนี้อาหารลูกลูกทุ่ง <laughs> ไปลุยป่าลุยดงอยู่ไฮอยู่หน้าแบบนี้นะนะ แบบนี้ ปลาตกมาจากน้องจากอะเนาะ
เมื่อวานนี่มดเต็มเลย
เดี๋ยว
กระโดดนะโอ้อ่อนสักอะไรพวกนั้น
แม่เข้าของใครก็ไม่เข้าเข้าแต่ของปู่นี่ แม้แต่มดก็ยังห่วง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องปองปายสุขทุกคนทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ พี่น้องทั่วโลกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าบ๊ายบาย
เฮ้ยโอ้โห หล่อเลยเอาไปยิ้มมีดิฟัน